สรุปผลการแข่งขันศึกมวยมันสนั่นเมือง วันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีมวยนานาชาติรังสิต คู่ที่หนึ่ง เพชรประการสิทธิ์เจ๊แดง แพ้คะแนนสมองเงินนออนุวัฒน์ยิม คู่ที่สอง สะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมือง แพ้คะแนนชัยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคาม คู่ที่สาม คัมภีร์เทวดาสิทธิกุล แพ้คะแนนอนุรักษ์ทีเด็ดเก้าเก้า คู่ที่สี่ สมเด็จปิ่นสินชัย แพ้แตกยกสี่ ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วคู่ที่ห้า ยอดสยามบวมสุรินทร์ แพ้น็อกยกสาม เพชรศักดาหมูทองอะคาเดมี่ คู่ที่หก เพชรดาราสารฝันกีฬานาทวี ชนะน็อกยกสาม คมกริตวอมดีวัน คู่ที่เจ็ด เพชรมหาชนปอเฟืองประยูน แพ้คะแนนหลักหินสิทธิ์จ่าอุ้ม คู่ที่แปด ถั่วเขียวเกียรติกำพล ชนะคะแนนเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดง กดไลค์กดติดตามไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆจากทางเรา ถ้าชอบกดไลค์อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเจอกันสรุปผลคลิปหน้ารายการไหนเดี๋ยวรู้กันครับ